อ่ะวันนี้ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แบบว่านั่งอยู่กับที่แล้วก็คอยนี่ครับเดี๋ยว ลองดูนะครับ อันนี้ยิงครับ เอามันก็จะ นี่ ปกติก็ ก็คือแบบว่า ที่ทำกันทั่วๆไปมันจะเหมือนแบบโบราณมากเลย แบบโอ้เวลายิงเสร็จแล้วต้องแบบอ้ววิ่งอึบอับอึบอับใส่กระสุนเจาะแล้วก็ยิงไปตุ้ม แล้ววิ่งกลับมากดอีกยิงตุ้มอันนี้ไม่ใช่นะ มันจะเป็นแบบว่ามานั่งอยู่ที่แล้วก็ ยิงอย่างเดียว อันนี้ผมพัฒนา อันนี้กว่าจะทำเสร็จนะครับ ก็รอบข้างนี่ก็โดนระเบิดไป หลายรอบอยู่ อันนี้ผมทำบางทีมันก็ติดบั๊กบ้างบล็อกวางอะไรไม่ได้ตีไม่แตกบ้าง ก็เลยต้องสร้างใหม่เลย อันนี้ก็ ประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะระบบนะเดี๋ยวทำให้ดู ก่อนอื่นก็ เอ้ย ผมยัดชนวนไปละก็ ยิง ยิงครับมันก็จะ อ่าก็คือ ปั๊มไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยัดกระสุนลงไป แล้วก็ปุ๊บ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 มันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ผมได้ดูอยู่ไอ้ยิงอัตโนมัติอะแม่งกว่าจะทำได้ เชื่อแป๊กหลายที อันนี้ผมก็เหมือนกันนะ อันนี้มันใช้ระบบยิงสองลูก หรือจะยิงลูกเดียวได้ คือยิงสองลูกที่ว่าไอ้ลูกเนี้ยจุดปุ่มไป ไอ้นี่ก็มันก็ดันมาอีกลูกนึงจุดไอ้นี่ก็ยังมีไฟอยู่ก็จุดไปสองลูกนะ อ่ะหนึ่งอาชนวนได้ละ ยิงไปที่ตุ้มมันก็จะปึ๊บปึ๊บ แล้วมันจะดันมาลูก ยัด อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะยิงไปดูนะครับนี่ครับมันก็จะจุดปึ๊บปึ๊บมันก็จะ แต่ถ้าใครอยากยิงลูกเดียว เดี๋ยวผมทำ อ่าพอมันหยุดดันก็ใช้ลูกยิงออก เป็นวิธีใช้ลูกเดียวนะ มันก็จะยิง จุดปึ๊บ มันหน้าผมก็ไอ้ตรงเกาะนี้ ก็ ยัดชนละยิง ยิง มาลองที่ทำ ต่อ ข้างล่างที่อันนี้ผมจะสร้างเหมืองทำแบบนี้ พอทำแป๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มี ไอ้นี่มาปรับมาทับระเบิดแล้วก็ น้ำอีกมันจะได้ไม่ต้องเสีย มันจะได้ไม่ต้องเสียนี่ แมปผม ไอ ไอปืนใหญ่นี่นะมันก็น่าจะเอาไปใส่กับเรือนะครับ ก็คือว่าเอาปืนใหญ่เอาหัวต่อออกไปแล้วก็ แบบไม่ต้องไปออกไปไอ้นี่นะเอาหัวต่อไปแล้วก็ มันอยู่ข้างในเราคอยยิงอ่า ที่พอเนี่ย เดี๋ยวก่อนก็อุปกรณ์ก็ขาดน้ำน้ำ น้ำอ่า ก็ใส่ อ่าปืนใหญ่ปกติอะ ใส่ไป มา ก็วางน้ำ อ้าวจุดตรงนี้ เอา ข้างหน้าออกก่อน แล้วก็ ติดจากข้างใน ตรงนี้ติดขึ้นมา แบบนี้ ก็ทำทำที่ปั๊ม จะอยู่มันต้องอยู่บน เรามานั่งตรงนี้ ที่ปั๊ม ตรงนี้ แล้วก็ทำ ทำสองฝั่ง นี้เป็นที่จุด อ่ะแค่นี้พอนะเดี๋ยวข้างหน้าจะ เสร็จปุ๊บ ข้างบนเราก็เดิน เป็นที่จุดลูก เรา ก็ จัดไปหกตัวพอแล้วก็ เออ อ๋อ ทำทำที่ปั๊มมัน อ่าทำหนึ่ง ยาว ที่ปั๊มลง ตามปั๊ม ที่ปั๊มลง ปั๊ม ตรงนี้ ลงนะ เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้ผมจะเว้นไว้ เฮ้ย อ่า ก็จะเหลือผมจะเหลือตรงนี้ไว้นะ ต้อง ตัด ชึบ ก็ตรงนี้ ออก ไป ทำอ้อม ก็ใส่ขึ้นมา ก็วางเลยอย่างนี้ วางอย่างนี้ครับไม่ไม่ต้องไปเจาะตรงก็ได้ ไม่ แต่ถ้า เอาเป็นบล็อก เลยตรงนี้เลย แต่ถ้ามาวางกันอย่างนี้ ตรงนี้มันจะไม่ได้นะ ยังไงครับมันจะไม่ได้ แต่ถ้าวางข้างบนมันจะได้ ไม่มีลูกธนู ถ้าวางสามเหลี่ยมบน มันกลับได้ทั้งทั้งที่ไม่ได้เจาะจงนะ เนี่ย ไปทำ เราก็ได้ที่ปั๊มลูก ธนู นี่ปั๊ม อ่า แล้วสังเกตมันจะแหลก เฮ้ย เพราะว่าผมเปิดเกมเกมนึง อยู่แท็บข้างล่างอ่ะมันจะไอ้นี่ ผมเปิดตกปลาใช่ไหม เอาเวลออก เฮ้ย ไอ้นี่ ลงมามันก็จะกั้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ อยู่ตรงนี้ ใช่ปะ อ่าใช่ อันนี้ ท้ายฝานี่ปล่อยโล่งๆนะลูกจะได้ลงง่ายๆ อ่า เฮ้ย ลูกนี่ สุดตรงนี้สุดตรงนี้ โอ้กระบอกบัง เฮ้ย อ่าครับ อ่า ได้ได้ครับ ก็ลูกก็จะมาสุดตรงนี้ ชนวนก็จุดข้างบน อ่า ลูกก็จะลงง่ายนะ เพราะว่าบางทีลูกอ่ะ เดี๋ยวทดทดสอบไปดู บางทีลูกอ่ะ มัน มัน มันไม่ได้ลงไปเฉยๆนะ มันจะมีแบบว่า